สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักพาย่าวสิพามาเบิงจักรยานสูบน้ำครับพี่น้อง สิเป็นจังไดจักรยานสูบน้ำสิสูบได้บ่ สิดีส่ำใดมีวิธีการเฮ็ดจังได มาชมกันเลย นี่ครับ รู้ไหมว่าจักรยานสูบน้ำคืออะไรนะครับ จักรยานสูบน้ำก็เป็นการปั่นจักรยานเพื่อสูบน้ำขึ้นมาใช้ทางการเกษตร วัสดุอุปกรณ์ก็บ่หลายครับพี่น้องนี่ ประกอบด้วยหนึ่งก็สิต้องมีจักรยาน แล้วก็มีสายพานมีปั๊มน้ำนะครับ ส่วน ประกอบทั้งหลายนะครับ พี่น้องนี่ก็บ่ยากนี่ ก็สิมีล้อเฮาก็เอายางออก มีสายพานร่องเอ มีทางน้ำเข้าน้ำออกครับพี่น้องในปั๊ม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นแบบที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ เดี๋ยวมาชมของจริงครับพี่น้องสิเป็นยังไงนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือจักรยานสูบน้ำนะครับนี่ ส่วนประกอบก็ หนึ่งก็ต้องมี รถจักรยานพี่น้องนี่ <laughs> ก็มีบันไดปั่นครบอุปกรณ์ครบชุดนะครับ มีเบาะนั่งพี่น้องนี่มีเบาะนั่ง ส่วนล้อหลัง นี่ครับล้อหลังเฮาก็ถอดยางออก ถอดยางออกแล้วก็ ใส่สายพาน สายพานก็ต้องเป็น สายพานร่อง A ครับพี่น้องนี่ ก็เป็นสายพานร่อง A ใส่ไว้นำ ร่องของล้อจักรยานนะครับ จักรยานรุ่นนี้ก็สิเป็นรุ่นล้อน้อยนะครับ พี่น้องขอบล้อก็สิบางๆน้อยๆ กะว่าใส่สายพานร่อง A นี่เพิ่นก็สิเป็นจังซี่ สายพานร่อง A ก็คือเพิ่นก็สิเป็นรูปแบบของตัว A ครับพี่น้อง นี่สิมีเกียร์หรือบ่มีก็ได้นะครับ พี่น้อง สิมีเกียร์สปีดหรือบ่มีก็ได้ แต่ว่ารุ่นตามตัวอย่างนี่มีเกียร์สปีดพร้อมนี่ครับ เพื่อให้เบาแล้วก็ เหมาะสำหรับปั่นนี่เฮาก็มาปั่นออกกำลังกายได้นะครับ นี่ก็เป็นจักรยาน ส่วนประกอบต่อไปนะครับ ต่อไปก็คือ เครื่องปั๊มน้ำครับพี่น้อง นี่เครื่องปั๊มน้ำ สำหรับเครื่องปั๊มน้ำตัวนี้ก็เป็นเครื่องปั๊มน้ำแบบชักเด้อพี่น้องนี่ เครื่องปั๊มน้ำแบบชัก นะครับก็สิเป็นระบบชักเฮาก็ใส่ ผู้เล่นะครับนี่ ต่อใส่กับจักรยานครับพี่น้องนี่ ใส่ผู้เล่ต่อใส่กับจักรยาน นี่ยามเฮาปั่นนะครับยามเฮาปั่น นี่พอเฮาปั่นไปจังซี่นะครับนี่ ปั๊มน้ำเพิ่นก็สิทำงานเห็นบ่พี่น้อง นี่เฮาปั่น ก็เหมาะสำหรับ เอาไว้ในสวนออกกำลังกายยามเช้านะครับ สำหรับปั๊มน้ำ การต่อท่อ ก็มีท่อน้ำเข้านะครับ มีน้ำเข้าแล้วก็น้ำออกครับพี่น้อง ก็เป็นหลักการทั่วไปนะครับ มองน้ำเข้าเขาก็ต่อลงสระไปนะครับหรือว่า ลงไปหาแหล่งน้ำต่างๆ นี่แหล่งน้ำนี่ก็เป็นสระน้ำ นี่เพิ่นก็ต่อท่อลงสระนี่ เพื่อสิดูดปั้นขึ้นนะครับพี่น้อง นี่ครับ พอเฮาปั้นขึ้น เพิ่นก็สิมีทางออก ทางออกก็อาจสิเป็นสปริงเกอร์ หดน้ำนะครับ หรือว่าเฮาสิ ปั่นใส่ถังไว้ก็ได้ครับพี่น้อง นี่คือจักรยาน <laughs> เฮ็ดง่ายๆครับพี่น้องนี่ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับนี่ เดี๋ยวสิปั่นให้เบิ่งนะครับ นี่ครับใช้งานได้จริงครับพี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวลุงจักรสิปั่นให้เบิ่ง นี่ก็ปั่นเลยครับนี่ ปั่นแบบนี้ นี่เพิ่นก็สิชักน้ำขึ้น คุณครับเห็นบ่สปริงเกอร์สูบน้ำก็สิทำงานครับพี่น้อง นี่ในขณะที่เฮาปั่นอยู่นี่ เพิ่นก็ต่อเป็นระบบสปริงเกอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งพี่น้อง นี่ครับตอนนี้ลุงจักรก็สิปั่นจักรยานเด้อครับพี่น้อง นี่ตอนนี้ ก็สิมีระบบสปริงเกอร์เพิ่นต่อท่อไว้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นต่อท่อใส่แปลงไว้เลยหญ้าว่าลาด ว่าสิแห้งซ้ำใดนะครับ นี่ลุงจักรสิปั่นเด้อบัดนี้นี่ครับพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องนี่ พอลุงจักรปั่นนี่ระบบสปริงเกอร์เพิ่นก็ทำงานทันทีนะครับพุ่น เห็นบ่เพิ่นก็ รดน้ำให้ <laughs> อัตโนมัติเลยครับพี่น้องนี่ ใช้งานได้จริงนะครับสุดยอดเลยนะครับ เนี่ยเฮาปั่นเพิ่นก็สิออกเฮาปั่นเร็วเพิ่นก็ออกเร็วนะครับ นี่ครับพี่น้อง จักรยานสูบน้ำใช้งานได้ผลดีนะครับ ก็เป็นการออกกำลังกายได้ออกกำลังกายแล้วก็ ประหยัดไฟนะครับประหยัดไฟในการที่สิปั๊มน้ำหดต้นไม้ นะครับเฮาก็ลดต้นทุนได้นะครับพี่น้อง เอาผู้ใดอยากลองเบิงเฮ็ดไว้ในสวนในบ้านนะครับก็ลองเบิงเด้อครับ ง่ายๆครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ